ไทยเตรียมเก็บภาษีคาร์บอนจากน้ำมันรวมถึงแก๊ส LPG เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในประเทศ สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวการเก็บภาษีคาร์บอนในประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีการหารือกันหลังประชุม World Economic Forum 2568 ว่าประเทศไทยนะครับจะมีการปรับกลไกราคาคาร์บอน กับกลุ่มผลิตภัณฑ์หรือ Product ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นการใช้มาตรการทางภาษี เป็นเครื่องมือการสร้างความตระหนักให้มีการเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และสร้างโอกาสให้รัฐบาลสามารถเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ที่ให้ความสำคัญต่อการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีสินค้าที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบนซิน และน้ำมันดีเซล รวมถึงแก๊สโซฮอล์ประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น E10 E20 E85 น้ำมันก๊าซและน้ำมันจุดเพื่อความสว่าง น้ำมันสำหรับเครื่องบินไอพ่น ดีเซล B5 B7 และ B10 ก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือว่า LPG และก๊าซที่คล้ายกัน รวมถึงน้ำมันเตาและน้ำมันที่คล้ายกันด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้รัฐบาลบอกว่าจะไม่กระทบต่อราคาขายปลีกนะครับ แต่ว่าส่วนตัวนะครับมองไม่ออกว่ามันจะไม่กระทบได้ยังไงนะครับ ซึ่งอัตราคาร์บอนของสินค้าน้ำมันนะครับและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับน้ำมัน ตามเกณฑ์และเงื่อนไขที่อธิบดีประกาศกำหนด เบื้องต้นจะมีการกำหนดคาร์บอนที่ 200 บาทต่อ 1 ตัน คาร์บอนเทียบเท่า พิจารณากับราคาคาร์บอนที่กำหนดคูณกับค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของสินค้าน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันแต่ละชนิดทั้งนี้นะครับก็มีการเผยว่ากระทรวงการคลังให้ความสำคัญในประเด็นของห่วงโซ่คุณค่าหรือว่า value chain นะครับทั้งเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในภาคขนส่ง และน้ำมันที่เป็นต้นทางของก๊าซเรือนกระจก โดยทั้งสองภาคส่วนนะครับมีสัดส่วนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงสุดอยู่ที่ 70% ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดในประเทศ ก็ช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงที่หนักหน่วงเรื่องของมลพิษและฝุ่นควันโดยเฉพาะ PM 2.5 นะครับแถมยังมีข่าวมาเรื่อยๆอีกนะครับว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับการฟอกอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องฟอกอากาศหรือว่าไส้กรองฟอกอากาศ หรือพวกแผ่นฟิล์มแผ่นฟิลเตอร์ Filtrete ฟอกอากาศ เริ่มขาดตลาดแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าหน้ากาก N95 ก็มีสิทธิ์จะขาดตลาดด้วยหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change.
Change the world เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed Where I come from, NEOTECH_THAILAND.